เพียงแต่มันทรุดโทรมไปเท่านั้นเอง เดี๋ยวเข้าไปหาแม่ฉันเอง
ใครอยู่มั้ง
พ่อกับแม่ฉันอยู่
เหรอไป
แม่อนุชาติกลับมาแล้ว
อนุชาลูก
อ้าวแล้วทำไมแม่แทนที่จะดีใจพอเห็นหน้าแกทำไมร้องไห้วะเพื่อน
แม่ เดี๋ยว
อนุชา
ยามที่แม่เจอหน้าอนุชาติ กลับร้องห่มร้องไห้นี่มันเกิดอะไรขึ้น แล้วพ่ออยู่ไหนครับ
แม่จะเล่าให้ลูกฟัง เมื่อครั้งก่อนเกิดศึกสงคราม องค์กษัตริย์แห่งคอมดำได้มาตีเมืองของเรา พระองค์ท่านกุสุมาธิราช และพ่อของเจ้าออกไปทำศึกทำสงคราม แต่โชคร้ายเหลือเกินลูก
เกิดอะไรขึ้น
พ่อเจ้าถูกกษัตริย์ขอมดำฆ่าตายกลางสนามรบ
พ่อ
โอ้ เสียใจด้วยเพื่อน
แต่โชคร้ายยิ่งกว่าเก่า พระองค์ท่านกุสุมาธิราช สูญเสียเมียรัก ฟ้าหญิงภคินี ถูกกษัตริย์ขอมดำชิงตัวไป ทำให้พระองค์ท่านกุสุมาธิราช ไม่ออกว่าขานการเมือง มีคำสั่ง ห้ามไม่มีผู้ใดขึ้นเฝ้า ถ้าขัดขืนจะถูกตัดหัว แต่ลูกแม่ เหล่าประชาราษฎรนั้นเดือดร้อนหนัก เหล่าขุนนางขึ้นเฝ้าไม่ได้ บ้านเมืองกระสับกระส่ายเพราะขาด ผู้นำปกครอง ตอนนี้ เห็นที่จะแย่ ถ้าเกิดว่าแผ่นดินยังย่ำแย่เพียงนี้ แม่คิดว่าอนาคต เราสองคนแม่ลูก ก็คงจะไม่มีแผ่นดินให้ซุกหัวนอน
แม่ อนุชาติเสียใจนะ ที่กลับมาแล้วไม่ได้เจอพ่อ แต่ก็ถือว่า พ่อได้ตายสมกับชายชาติทหารแล้ว
ใช่ลูก
แต่สิ่งหนึ่งที่อนุชาติวางใจไม่ได้และปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไม่ได้ก็คือองค์เหนือหัว ลูกเข้าใจดีว่าการสูญเสียคนที่รักนั้นเป็นเช่นไร แต่เป็นถึงผู้นำบ้านเมือง กลับเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนปล่อยให้ประชาราษฎรต้องตกทุกข์ได้ยาก ในเมื่อไม่มีใคร กล้าเข้าเฝ้าและทูลความจริงต่อองค์ท่าน
ไม่มีใครหรอกลูก
ลูกเองนี่แหละ จะเข้าเฝ้าพระองค์ท่าน
ไม่ได้นะลูก
แม้แต่ชีวิตของลูกจะหาไม่ลูกก็ยอม
อนุชา
เฮ้ยอนุชาติรอด้วย